สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เนี่ย เราก็จะมาพูดถึง ข่าวน่ายินดีนะคะของวงการเกาหลีนะคะ อีกหนึ่งข่าวก็คือ เป็นข่าวที่ คิมฮยอนจุงนะคะ ซึ่ง ได้ประกาศข่าวดีค่ะว่าเขาเนี่ยกำลังจะแต่งงานนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะคะกับคิมฮยอนจุงกันนิดนึงนะคะ เกริ่นเลยก็คือ คิมฮยอนจุงเนี่ยเป็นนักแสดงนะคะชาวเกาหลีใต้ซึ่งนะคะเป็นสมาชิกวง SS501 ด้วยนะคะ แล้วก็ที่หลายๆคนรู้จักเขาเลยก็คือ เป็นนะคะ บทบาทของยุนจีฮูในนะคะภาพยนตร์ซีรีส์เกาหลีในปี 2009 นั่นเองนะคะ เรื่อง Boy Over Flower นั่นก็คือนะคะ F4 ในเวอร์ชั่นเกาหลีนั่นเองที่ โด่งดังมากๆแล้วก็ สาวๆนะคะให้ความสนใจเรียกได้ว่าเป็นสามีแห่งชาตินั่นเองนะคะในเรื่องนะคะBoy Over Flower นะคะหรือ F4 ในเวอร์ชั่นเกาหลีนั่นเอง ปัจจุบันนี้นะคะคิมฮยอนจุงเนี่ยอายุประมาณ 35 ปีนะคะซึ่ง อยู่ที่นะคะเกาหลีใต้นะคะความสูงของเขานะคะ182 เมตรค่ะซึ่งเป็นดาราที่ สาวๆหลายๆคนนะคะใฝ่ฝันมากๆเลยนะคะว่าอยากจะ ครองหัวใจนะคะของคิมฮยอนจุงนะคะเพราะว่าเป็น บทบาทแต่ละเรื่องที่เขาเล่นเนี่ยคือตีบทแตกแล้วก็น่ารักมากๆเลยโดยเฉพาะนะคะรุ่นพี่ยุนจีฮูนะคะใน ละครภาพยนตร์ซีรีส์นะคะ F4 ในเวอร์ชันเกาหลีนั่นเองนะคะซึ่งการประกาศนะคะข่าวดีของคิมฮยอนจุงเนี่ย เขา ได้นะคะประกาศในวันที่27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะซึ่ง คิมฮยอนจุงเนี่ยได้จัดคอนเสิร์ตแบบนะคะออนไลน์กับออฟไลน์โดยที่ใช้ชื่อคอนเสิร์ตว่า What I Want to Say นะคะซึ่ง การจัดนะคะคอนเสิร์ตแบบออนไลน์กับออฟไลน์ตัวนี้เนี่ยนะคะมีการประกาศข่าวดีตรงนี้เนี่ยให้แฟนๆได้ทราบก่อนใครเลยนะคะ ซึ่งเขาก็ได้พูดนะคะในบทสัมภาษณ์ว่า คือผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงก่อนดี ที่ได้ตัดสินใจที่จะเดินสู่อนาคตในวันข้างหน้าของผมกับคนที่ยืนอยู่เคียงข้างผมในช่วงเวลาที่ลำบากและยากเย็นที่สุดครับ นะคะพอเขาบอกว่าพอมองย้อนกลับไปถึงอดีตในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ได้ให้ความรักนะคะแล้วก็ความสนใจต่อเขามากๆเลยเขาเนี่ยรู้สึกยินดีแล้วก็ ซาบซึ้งเป็นอย่างมากนะคะที่แฟนๆทุกคนเนี่ยยังยืนหยัดเคียงข้างเขาตลอดเลย ในขณะที่ชีวิตของเขาเนี่ยกำลังลำบากและมืดมนนะคะซึ่งเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่มีความหมายอย่างมากเลยต่อเขาซึ่งเขาก็พร้อมแล้วนะคะที่จะพบปะทุกคนแล้วก็ ก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากของเขาไปได้นะคะก็ขอขอบคุณแฟนทุกคนเลยที่รักแล้วก็สนับสนุนเขามาตลอดแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาตลอดนะคะ ขอให้เชื่อมั่นในตัวของเขาว่าเขาจะสามารถนะคะ ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของเขาครั้งต่อไปเนี่ยนะคะได้อย่าง งดงามนะคะซึ่ง ข่าว ของคิมฮยอนจุงก่อนหน้านั้นที่เราทราบกันแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นบททดสอบในชีวิตของคิมฮยอนจุงเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยนะคะ ทางค่ายก็ได้ยืนยันแล้วนะคะว่าการแถลงข่าวยืนยันตัวนี้เนี่ยนะคะ เป็นการประกาศข่าวแต่งงานของศิลปินในค่ายจริงๆแล้วก็ อยากให้นะคะทุกๆคนเนี่ยนะคะ สนับสนุนนะคะแล้วก็ให้กำลังใจกับคู่รักนะคะ ให้ สามารถนะคะที่จะก้าวข้ามผ่านแล้วก็ใช้ชีวิตในอนาคตอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกๆคนนะคะเป็นกำลังใจให้กับคิมฮยอนจุงด้วยนะคะ หวังว่าข่าวดีนี้ก็ จะสร้างความดีใจให้กับแฟนๆนะคะของคิมฮยอนจุงแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าใครได้ติดตามคิมฮยอนจุงมาตั้งแต่ รุ่นของ F4 นะคะก็จะมีความรู้สึกรักแล้วก็คุ้นเคยกับตัวละครนี้มากๆเลยนะคะวันนี้เนี่ยเราก็ขอแสดงความยินดีกับคิมฮยอนจุงนะคะที่กำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะเดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ เรื่องของการแต่งงานนะคะ เราก็จะเอามาอัปเดตที่นี่แล้วก็พูดคุยกันที่นี่นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจคิมฮยอนจุงแล้วก็เข้ามากดติดตามแล้วก็กดนะคะ ไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะทุกๆคนขอให้ทุกๆคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ